สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โลกนิทานจะพาเพื่อนๆ ไปฟังนิทานที่เกิดขึ้นในสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ นิทานเรื่องนี้เป็นผลงานของ Hans Christian Anderson เขาเป็นชาวเดนมาร์กที่โตมาในย่านสลัมนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็ได้รับรู้ถึงความเหลื่อมล้ำในสังคม ก็เลยถ่ายทอดเรื่องราวที่พบเจอมาผ่านเป็นนิทานนะคะ นิทานก็จะเป็นเรื่องของหนูน้อยคนหนึ่งที่ต้องออกมาขายไม้ขีดไฟ แล้วก็ต้องทนกับความหนาว เพื่อที่จะหาเงินไปรักษาแม่กับยายที่ป่วยอยู่บ้าน ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามรับฟังไปด้วยกันได้เลยนะคะ บนท้องถนนในยามค่ำคืนก่อนวันปีใหม่ ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างรื่นเริงท่ามกลางหิมะที่โปรยปราย แต่ละคนสวมเครื่องแต่งกายที่สีสันสดใส เด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกสนาน แต่ในขณะเดียวกัน บนท้องถนนนั้นก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่แตกต่างออกไป เด็กหญิงคนนี้ยืนกลางถนนอย่างเดียวดาย ตัวเขาสั่นจากความหนาว เธอไม่มีแม้กระทั่งชุดที่จะใส่ที่มีสีสันสดใสเหมือนคนอื่น เสื้อผ้าของเธอทั้งบางทั้งขาดหลุดลุ่ย และเธอก็สวมรองเท้าที่ใหญ่เกินตัว พร้อมกล่องกระดาษในมือ ระหว่างที่หนูน้อยกำลังยืนอยู่บนถนน เธอเกือบถูกรถชนจากรถที่สัญจรไปมา หนูน้อยตกใจกลัวแล้วรีบวิ่งไปยังทางเท้า แต่แล้วรองเท้าที่ใหญ่เกินตัวของเธอก็ได้หลุดออกไป และถูกขโมยไปอย่างรวดเร็ว เธอรีบวิ่งตามเพื่อจะขอคืน แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว ตลอดคืน หนูน้อยต้องเดินเท้าเปล่าบนพื้นถนนที่เย็นเฉียบ แล้วหาซอกตึกสักแห่งเพื่อใช้หลบความหนาว ความหนาวและความเหนื่อยทำให้เธอต้องมาหาที่นั่งพัก แล้วเปิดกล่องกระดาษที่เต็มไปด้วยไม้ขีดไฟ น้ำตาของหนูน้อยได้ไหลออกมา เธอแค่อยากจะขายไม้ขีดไฟ แล้วหาเงินไปซื้อซุปอุ่นๆให้แม่และยาย ที่กำลังนอนป่วยอยู่ที่บ้าน แต่จนถึงตอนนี้เธอก็ยังขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียว ไม้ขีดไฟไหมคะ ใครต้องการไม้ขีดไฟบ้างไหมคะ เธอพยายามขายไม้ขีดไฟด้วยน้ำเสียงที่อ่อนล้าและสั่นเครือ แต่ก็ไม่มีผู้ใดสนใจ หนูน้อยทรุดตัวลงนั่งพิงกำแพง นิ้วมือของเธอเริ่มเจ็บปวดจากความหนาวเย็น เธอเปิดกล่องไม้ขีดไฟที่ตั้งใจจะนำมาขาย แล้วจุดเพื่อให้ความอบอุ่นกับตัวเอง ทันทีที่หนูน้อยจุดไม้ขีดไฟได้สำเร็จ แสงสีส้มอบอุ่นได้บรรเทาความหนาวเย็นที่มีในมือเธอ รู้ตัวอีกทีเธอก็ได้นั่งอยู่บนเตาผิงในห้องที่ตกแต่งสวยงาม ตัวเธอได้สวมชุดขนสัตว์แสนอบอุ่น แต่ไม่นานแสงจากไม้ขีดไฟในมือเธอก็ดับลง เธอกลับมานั่งอยู่ซอกตึกในค่ำคืนเหน็บหนาวเช่นเดิม หนูน้อยพยายามจุดไม้ขีดไฟอีกหลายก้าน เพื่อหวังให้แสงสว่างช่วยมอบความอบอุ่นให้เธออีกครั้ง ไม้ขีดไฟก้านที่สามที่หนูน้อยจุดขึ้น ได้พาเธอไปยังความฝัน เธอกำลังนอนดูดวงดาวในค่ำคืนฤดูร้อน เป็นช่วงเวลาที่เธอไม่เคยมีโอกาสได้เห็นสักครั้งในชีวิต แต่ระหว่างที่หนูน้อยกำลังนอนดูดวงดาว เธอก็ได้มองเห็นดาวตก จึงนึกไปถึงคุณยายที่นอนป่วยรออยู่ที่บ้าน คุณยายที่รักเธอสุดหัวใจ ไม่ช้าคุณยายก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอย่างที่หนูน้อยไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วบอกว่า ถ้าหนูเห็นดาวตก ให้รู้เอาไว้ว่ามีใครบางคนกำลังจะขึ้นไปแทนที่ดวงดาวดวงนั้น หลังจากพูดจบ คุณยายก็ได้หายไปพร้อมกับแสงจากไม้ขีดไฟในมือ คุณยายคะ อย่าไป หนูคิดถึงคุณยายเหลือเกิน หนูน้อยคร่ำครวญพร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เธอพยายามจุดไม้ขีดไฟ เพื่อหวังว่าจะได้พบกับคุณยาย อยากจะเห็นรอยยิ้มอันสดใส ที่ทำให้เธอลืมความขมขื่นทั้งชีวิตที่ผ่านมาของเธอ หนูน้อยไม่อยากจะใช้ช่วงเวลานี้ให้หายไป เธอหยิบไม้ขีดไฟก้านสุดท้ายขึ้นมาจุด คุณยายปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้ม และพาเธอล่องลอยไปบนฟ้า ตอนนี้หนูน้อยไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือเหน็บหนาวแต่อย่างใด ในขณะเดียวกันบนฟากฟ้าก็ได้มีดาวตกดวงใหม่ลอยผ่านไปอีกหนึ่งดวง เช้าถัดมา ผู้คนเริ่มตื่นออกมาใช้ชีวิต หลังจากการเฉลิมฉลองวันปีใหม่ ซึ่งคนที่เดินผ่านไปบริเวณนั้น ก็จะเห็นหนูน้อยคนหนึ่งที่นอนหลับอยู่ริมกำแพง ด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้ม แต่ปราศจากลมหายใจ รอบตัวเธอเต็มไปด้วยก้านไม้ขีดไฟที่ดูไร้ค่า แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าก้านไม้ขีดไฟเหล่านั้น คือสิ่งเดียวที่ช่วยมอบความสุขให้กับวาระสุดท้ายของเธอ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องหนูน้อยไม้ขีดไฟ ถ่ายทอดผลงานโดยคุณ Hans Christian Andersen เป็นนิทานที่มีมานานแล้วนะคะ ก็ถ่ายทอดสังคมนะคะ ถึงความเหลื่อมล้ำ เพื่อนๆชอบไม่ชอบหรือยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ หรือแสดงความคิดเห็นได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ โลกนิทานวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ